ทรัพยากรมากเลยเว้ย
เพลงครูเสดเปิดเพลงครูเสด
นี่เปิดนี่เปิดนี่เปิดนี่
กองทัพหมาไอ้สัส
บังเพื่อนมึงดิไอ้เหี้ยหมาเราไป เรียกมาให้หมด
โบ๊ทไปทะ มึงไปทำป้อมชั่วคราวไว้ก่อนก็ได้เว้ยแต่กูต้องอยู่ตรงเนี้ย
เอาหินมาเอาหินมา
หมากูค้างเลยหมากูเลยไหน
เออเอานี่กล่องเลย
หมากูอยู่ไหน
หินเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เออ หนึ่ง
หมาเอาหลุดไปเลยกู
ป้อมชั่วคราว
กูกูแนะนำถ้ามันแหลกให้เล่นแบบย่อหน้าจอ
กูมองแล้ว
เราต้องเราก็ต้องไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวให้โบ๊ทไปไปนี่ก่อน
จบแล้ว
ไอ้ชิบเพลง
เออเห็นแล้ว
ไอ้โบ๊ทไปสร้างป้อมให้อยู่
ไอ้กูจมน้ำ
ชั่วคราว
มันมันเริ่มกันแล้ว
กูอยากจมน้ำกูอยากจมน้ำกูขึ้นบนนี้ กู
อะไร
อยากจม ช่วยกูด้วย
เกิดสงครามครูเสดไง
เสียงกระดิ่งค้าง กระดิ่ง
แป๊บนึง
Pater noster qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
อะไรวะเนี่ย
Amen.
ไดโนเสารัส
For God
ประจำที่แล้วกู
แหลกแหลกแหลก
หนึ่งสองสามมาแล้ว
เริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
เหลือแล้วเหลือแล้ว
ใครเข้าอยู่ท้ายปิดประตูไว้นะ
ลุย
มันวิ่งเข้าประตูไอ้เหี้ย
กูลุยเองเอาเลย เลย
กระดิ่งสั่นกระดิ่งสั่นละ
มาแล้วมาแล้ว
ประจำคนละตำแหน่ง
โจมต
ข้างหลังหลังหลัง
ี
หลังหลังหลัง
โจมตี
โอ้โห โอ้เหี้ยเปิดตีหมาชิบหายละ
แล้วโอ้มึงต้องตายแล้วแหละ
โจมตีโจมตี กูเนี่ย กูไหน
ข้างหลังหลังรถหลัง
ไหนวะ อะไรวะโจมตี
นี่นี่นี่
ว้า
ไอ้เหี้ยหมา
ตี
กูจะ
โอ้โห
กูจะตาย
โจมตี
โอ้โหแหลกเลย
ไปลุดลุดไปแล้วลุดไปแล้ว
เดี๋ยวเอานี่ไป
หลุดหลุดไปแล้ว ปากกูได้
โอ้โห
กูหายใจไม่ทันช่วยกูที
มาของกูสุดยอดมากลูกน้องของข้า
โอ้โห
แม่งถูกคือหมาป่ากลืนกินไปแล้วอ่ะ
แหลกเลยเฮีย
เดสบูไอสัตว์
ใช่ไหม
ปากกูตายเลยเฮียมาไอ้นะลัสลอต
สองสาม เอาลง
น้ำมันยุคกลางเว้ยสุดยอด
ให้มันให้ให้มันติดไฟอ่ะให้มันติดไฟ
เฮ้ย น้ำมันดิบว่ะ
ติดยุคกลางไอ้เหี้ย โคตรเถื่อน
อ่า
โอ้ย
เฮ้ย มีนักเวทนักเวทนักเวท
ระวังระวังระวัง
เกิดเดียนเกิดเดียนระวังระวัง
ตัวนักเวทยังไม่ตายนะตัวนักเวทยังไม่ตาย
ยิงนักเวทเลย
โอ้ย
อยู่อยู่แถวเลโออ่ะมันไล่ตีเลโออยู่
มันอยู่แถวเราอะ นักเวทแถวเรา
ช่วย
การต่อสู้ครั้งนี้
จริง
หมาเดโอแม่งล่วงตายไหม
เอาเหี้ย
เอ้ยหมาตัวเราตาย
เอาวะละวะ
ๆมากูมากูมากู
วุ่นวายเนาะชีวิต
ไม่ไม่ ตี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 
ในถ้ำมันอยู่ในถ้ำมันอยู่ในถ้ำ ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยฮีโร่แล้ว
โอ้ยเอาว่า
แล้วเพลงเพลงใหม่ขึ้นพอดี
We are the hero รุ่งอรุณต้องมาเช้าไหม
กูหมากู โคตรดีโคตรเท่โคตรเท่เลยเฮีย
เออ
เห็นขึ้นด้วย
ครับ
ท่องตามโป๊ปนะถือไบเบิลขึ้นมาพร้อมยังครับ
ครับ
เอาแล้วแล้วเอาเลย
พร้อมครับพร้อมฮะ
ท่องตามโป๊ปนะครับ Pater Nostre
ครับ
พาเจนอสเต
ปาเจ เว้ย